กลับมาชมในรุ่นของ hardcore กันต่อครับคันแรกครับนี่ครับ F มหาชัยครับเสียงด้วยครับ จีมหาชัยครับ เป็ดน้อยครับกำลังเด้าอยู่ครับเป็ดกำลังเด้าทรายครับ เรียบร้อยครับเป็ดเด้าทรายครับ ใจรศักดิ์ครับ โอ้โห S ที่แล้วนี่สยายปีกบินขึ้นจากหลุมมาครับ S นี้เด้าช้าเด้าทรายครับเด้าทรายครับเด้าทรายโชว์เลยครับ ตึงตึงตึงนั่นครับนั่นครับนี่อาการเขาเรียกว่าเด้าครับ โอ้โหมันเป็นทรายฟูครับด้านบนครับสำหรับจีครับ อยู่วัดนี่ปวดหัวเลยครับ อ้าว FC มหาชัยครับแล้วช่วยไลค์แชร์เราด้วยครับ สด จากสนามขนอมครับ หาดหน้าด่านครับ Khanom Offroad International ครั้งที่หนึ่ง บรรยากาศร้อนระอุครับกับแดดร้อนๆยามบ่ายครับ มีหมดครับทั้งควันรถทั้ง ฝุ่นครับ ครบทุกอนูจริงครับถึงอรรถรสครับในการชมฝั่งด้านซ้ายมือผมนี่เป็นรุ่น hardcore ครับภาพใน จอที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่เป็นเป็ดน้อยครับ จีรศักดิ์มหาชัยครับวิ่งอยู่ครับ กระเด้าโชว์อยู่ <laughs> ยังครับยังเด้าโชว์อยู่บนเนินอยู่ครับ ติดทรายครับปัญหาเกิดครับ แล้วจะต้องม้วนลงมาป้าย2ครับรถมันขวางลำอยู่กลางเนินทรายเลยครับ ส่วนด้านขวานี่เตรียมจะปล่อยออกไปครับน่าเป็นคิวของทาง สุรกิจผู้ทองครับกับอาภกรดีมา เจ้าโงกุลครับ นี่ครับ87ครับออฟระยอง เวลาดีครับอันดับ ตั้งแต่ S1 S2 S3 มานี่สุรกิจเกาะอยู่กลุ่มหัวตารางตลอดครับ โอ้โหมันจริงๆครับภาคไม่ทันครับ ตากล้องงงอยู่ครับไม่รู้จะจับมุมไหนดีครับ ถ้า hardcore ติดอยู่ก็พาร์ทมาที่เปิดได้ครับ ฝั่งซ้ายลงมาแล้วครับได้ครับใจมหาชัยครับเอาตัวรอดลงมาได้ครับเป็ดน้อยครับ เป็ดไม่ชอบทรายครับท่านผู้ชม ดูครับโอ้โหสภาพรถนี่ เห็นอย่างนี้นี่ ไททันล้านวิวนะครับ น่าจะเกิน10 ล้านแล้วด้วย ไปแล้วครับ เอานึกว่าเอาตัวรอดจากทรายมาไม่ได้ครับสำหรับ ใจมหาชัยครับ เจ้าเป็ดครับจะทำยังไงเป็ดแขวนอกครับใช่ครับเด้าดินให้ดูครับ โอ้โหเปิดยาวพุ่งกลับมาแล้วครับตอนนี้จะมาถึงจุดดักท้ายครับตอนนี้ครับ นี่ครับเป็นร่องน้ำครับ ยังไงเป็ดยังไงเป็ดชอบน้ำเป็ดมันชอบน้ำครับอย่างนี้ครับเป็ดมันชอบน้ำจริงๆบอกแล้วครับท่านผู้ชม อะไรกันน้ำนี่เป็ดเอาหมดครับ นี่ครับ กลับมาดู hardcore ต่อครับ hardcore เป็นโอเพื่อนกันครับ 4x4 โอ้สวยจริงๆครับ เทคขึ้นเนินดอกนี้ขึ้นไปดูครับว่าจะเด้าดินเหมือนเจ้าเป็ดน้อยหรือเปล่า ไม่ครับระดับโอเพื่อนกันแล้วนี่จะว่าม้วนรถลงป้ายหมายเลข2ทีเดียวหรือเปล่า ทีเดียวเร็วกว่าแน่นอนครับจังหวะนี้ เพื่อนกัน 4x4 ลงเรียบร้อยแล้วครับสำหรับโอเพื่อนกัน โอ้โหเอสเมื่อกี้นี่จั่วเวลามาเป็นอันดับ2ครับ คะแนนรวมสะสมอยู่ในลำดับ3ครับแล้วเอสนี้นี่ขี่ดีจริงครับสำหรับโอเพื่อนกันครับ เปิดคันเร่งไปกว้างยาวแล้วครับ สำหรับหมายเลข85ครับเพื่อนกันจากราชบุรีครับ และเตรียมไว้เลยครับงานใหญ่ครับฝั่งราชบุรีครับ จัดโดยเพื่อนกัน 4x4 ครับ โหดมันหาแน่นอนครับ กลับ มาเล่นน้ำครับดูครับว่าจะ ชอบน้ำหรือเปล่าโอ้ยดันติดเกิดอะไรขึ้น ดันสวนขึ้นไป ดันสวนไปเอ้ยเกือบขึ้นครับไม่ได้ครับโอ้ยเรียบร้อยครับถ้าอย่างนี้นี่ช้ากว่าใจมหาชัยแน่นอนครับจะไปหรือเปล่าเอาไปได้ครับโอ้ยเรียบร้อยครับ โอ้เพื่อนกันครับ เอาไปกดเวลาเป็นที่เรียบร้อย หมายเลข80ครับสอสมุยครับ อภิวัตรครับ คะแนนนำมาเป็นอันดับหนึ่งด้วยครับ กำลังตั้งลำครับจดจดจ้องจ้องเดินคันเร่งขึ้นไปครับ
ไปแล้วครับไป
มันแรงง่ายจริงๆครับสำหรับอภิวัน ม้วนทีเดียวด้วยครับเร็วแน่นอนครับ ถ้าไม่เสียจังหวะหลุมสุดท้ายนี่ยังไงก็ยังยึดหัวหาดหัวตารางไว้ได้อยู่ครับ สำหรับหมายเลข80ครับสอสมุย22หน่อ ผ่านไป2ครับคะแนนยังนำมาเป็นอันดับหนึ่งนี่ครับนี่ S ที่3กำลังวิ่งอยู่ครับท่านผู้ชม ยังจะยึดหัวหาดหัวตารางไว้ได้อยู่หรือเปล่า โอ้ยเสียงปุ๊บปังปุ๊บปังฝั่งขวาก็ออกไปครับมาดูครับจังหวะนี้หมายเลข80ครับ ยังไงยังไงไม่น่ามีปัญหาครับสำหรับเอสนี้
โอ้โหเวลาดีมากเลย
โอ้ เวลาดีครับ
เตรียมหมดแล้ว
กลับมาดู hardcore กันต่อครับ
hardcore ก็วิ่งครับตอนนี้เราถ่ายกันสองรุ่นนะครับ
เป็นหน้าที่ของวิวัฒนะครับ
สลับกัน
ต้นล้อโตครับ
ครับสตาร์
โอ้โหนี่ก็คะแนนสะสมจบ
โตจากกาญจนบุรีนะครับ
2S มาลำดับที่4ครับ
เอาละครับ
มาดูว่า
ดูว่าเอสนี้
S นี้นี่จะยึดหัวหาดไว้ได้อีกหรือเปล่า
ขึ้นไปชะงักข้างบนนะครับ ดูนี่
โอ้ถ้าอย่างนี้โดนครับ
เสียเวลาครับเสียเวลาครับ
เมื่อกี้นี่สอสมุยนี่ม้วนเดียวครับพี่มณฑล
ใช่สอสมุทรปูดขึ้นไปเลยครับนี่ไปแต่งตัวอยู่ครับแต่งตัวอยู่ ไอ้ตรงนี้แต่งนานๆก็ไม่ดีนะครับ เจ้าจีไปแต่งไปเยอะอยู่แล้วโอ้โหซุปเปอร์ก็กรีดการกันตอนนี้
โอ้ โอ้เสียงมันลั่นทั้งสองสนามเลยครับพากไม่ถูกเลยที
โอ้โห แบบ พากไม่ถูกครับสองข้างเลยครับ ประกบสองข้างทีมไลฟ์นิ่งเลยครับไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงหาอะไรเลยครับท่านผู้ชม หมายเลข55ครับ
ไปแล้วครับ
ครับวิวัฒนะครับ ต้นล้อครับ
ต้นแล้วโอ้โหดูสไลด์ก็ดิฟมาเลยครับเข้าโค้งมาเลยครับ
โอ้ม้วนสวยจริงครับ นี่ ติ๊บเนี่ย
โอ้โหมาแบบ
ดูครับ
ดูใส่มาเต็มๆครับโอ้โห
ผมว่าบ่อนี้ไม่มีเบาแน่ครับมาจุดตายสุดท้ายครับก่อนที่จะฟินิชครับ
โอ้โหมาแล้ว
จะยังไงดี
ดูโอ้โห
ไป
โดนใส่แล้วครับโอ้โห
ตุ้มลงไปเรียบร้อยครับต้นโลโห
โอ้โหแบบ
เอาครับ มาดูครับว่าจะ ขยับตารางคะแนนขึ้นไปได้หรือเปล่าครับจบ 2S ยังอยู่ที่ 4 ครับ
ครับขอบคุณพี่มังกร
เจอกันแน่ครับเดือนหน้าครับ
ครับ ชมอยู่ที่สองห้อง
ชมอยู่ทะเลสองห้องที่ตรังครับขอบคุณครับเจษฎาเมืองมีศรีครับ
ที่ตังโอ้ครับคุณพี่เจษฎาเมืองมีศรีครับ
ออกไปอีกหนึ่งคันครับสำหรับต้องเพื่อนกัน4x4 ครับโอ้
เอาไปแล้วครับโอ
ย้
ย
ขึ้นครับ
FC พี่เบนนะครับสู้ๆครับอุดเรวัตฟาร์มครับ
เรียกว่าม้วนเดียวครับ
FC ครับคอมเมนต์
ยังติดครับ
เต็มหมดเลยครับตอนนี้
โอ้สองขยักครับสำหรับโต้งเพื่อนกันครับแต่งตัวตรงนี้นี่เสียเวลาไปนิดนึงครับ
ครับ หัวใจรถกับเลยครับ
ยังไงครับจะบิดลงหรือยังไง บิดลงมาระวังป้ายบิดลงมาไหลลงมาได้ครับเกือบไปครับโอ้
ไปแล้วครับ โอ้ยยก
ยโอ้ยกล้อโชว์ให้ทีครับ
มา โอ้ย ไปแล้ว
นี่ครับสโลแกนของเพื่อนกันครับ
เพื่อนกันเดี๋ยวดู สนามนี้ดูบัสดูในสนามดูดิฟไหม
ขี่ไม่เร็วแต่ขี่ยังไงให้จำครับเพื่อนกัน 4x4ครับ
เดี๋ยวดู การเข้าโค้งครับ การเข้าโค้งบัสดูการเข้าโค้งดิฟไหมดิฟไหมโอ้โหจีวงว่างหลุดไปเลยหลุดไป
โอ้ย
โค้ง
นู่นน่ะตีโค้งบ้านทุ่งเลยครับ โอ้มาตีโค้งบ้านทุ่งเอาจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องยังไงเอ้ยไปลงกัน
โอ้
ยังไงเอ้ยสุดเสียงครับท่านผู้ชมครับนะ
สุดเสียง โอ้
โอ้
แม่ผมนึกว่าเข้าไปหาปลาเมื่อกี้เลยครับ
อยากให้ท่านผู้ชมเห็นหน้าพี่ต้องครับก่อนจะลงบอกครับแกจดจดจ้องจ้องเพื่อนบอกซ้ายไอเดบอกขวาไม่รู้จะไปทางไหนครับโอ้ย
hardcore ครับ
ไม่รู้จะดูอะไรเลยครับตอนนี้
ไปแล้วครับต้นล้อโตก็ hardcore ไปแล้วครับ
เตรียมรัฐเฉลิมสินสมบัติครับต้นล้อโตครับ ไอ้พลอยไม่วินครับ
บอยไม่วิ่งครับโอ้โหไอ้ดู
วชิรธมีผล ขึ้นหัวหักแน่นอนครับเจ้าวชิรธานมีผลครับโอ้โห
โอ้โห โอ้โห ของ Super Open นะครับเมื่อกี้นี้กล้องจับไม่ทันนะครับเพราะว่ามาจับ
ต้นล้อโตครับ
เอ้ยต้นล้อโต
ยังไงยังไงอยู่ครับ
อยู่ครับ เสียครับ
ยังครับยังถอยแต่งลำไม่อยู่ ยังไง ยังไง เกือบไม่รอดครับ สำหรับหมายเลข54ครับเปี่ยมรัชเฉลิมศิลป์สมบัติครับต้นล้อโต91อิงเจ็ตไทยลุ่งทีมไทยแลนด์
ไปแล้วครับโอ้โห
โอ้ยม้วนเดียวครับ
จับไม่ถูกเลยพร้อมกัน
สำหรับ hardcore ครับหมายเลข23ครับราชศักดิ์มาเกี่ยวสอสมุทรของนอไอนาฏการโยธา NPV ช่างเอสไดนาโมครับ
เอาที่กล้องสับ เอากล้องสับมาทางเอา
โอ้ย สวยครับมาโอ้ย
ครับไป
โอ้โหลืมเปลี่ยนเกียร์ครับ
โอ้โหดูกัน ไปครับ
ลืมเปลี่ยนเกียร์ครับรถไม่เดินครับ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
มันเสียงมันเหมือนไม่ไปครับ
พอมันเสียงมันแรงแต่รถไม่ไปครับ
เสียงมันไปแต่รถไม่ไปครับอ๋อ สายครับวิ่งเกียร์สูงรอบต่ำครับ แหม เหมือนจะช้าแต่ไม่เสียเวลาครับ โอ้มันจริงๆครับสนามนี้ร้อยว่าร้อยว่า โอ้โห
ตามผม
ขึ้นหัวแน่นอนครับหมายเลข23อย่างนี้ยึดหัวตารางแน่นอนครับสำหรับ 22ต่อครับน้องแนนครับนี่ครับเรวัตฟาร์มครับ
ขึ้นนะครับ
พรณภัสสุทธิสารครับวิ่งให้เรวัตฟาร์มขนอมรถเอฟลาดกาลาด NB 4x4 ช่างเม็ก4โปรเฟนเดอร์แก๊สซี่ทีมครับมาแห่ น้องแนนครับนั่งโดยพี่ป๊อปอะไรยำครับ อันดับดีครับเกาะอยู่ใน top 10 นะครับ จบไป 2S แล้วน้องแนนยังมีคะแนนรวมมาอยู่ในอันดับที่ 8 ครับ ไม่หลุด top 10 ครับขีดสาวสวยของเราอีกหนึ่งคน มาดูเหลี่ยมนี้ครับ จะทำให้แฟนคลับตื่นเต้นหรือเปล่า เนียนครับสวยครับ ดูแลโดยเอฟสุราชครับเดินเคียงตลอดครับ ปล่อยน้องแนนเข้าทุ่งบักใหญ่ไปแล้วครับนู่นทุ่งกว้างครับ ไม่ต้องห่วงครับนั่งเนโดยป๊อปอะไรยำครับนี่ ป๊อปศรีราชาของเรานี่เอง เนเท้าเขาเรียกว่าทำเท้านี่ทำเท้า <laughs> โอ้น้องแนนเอ้ยตีวงยันนู่นด้วย นู่นนู่นไปอ้อมต้นหนุกเยอะเลย ตีวงเลิกเลยน้องแนนเอ้ย ระวังครับจดจดจ้องจ้องครับจดจ้อง ยังไงเติมมันเล็ก ไปครับโอ้โห เติมมันเล็กเนียนจริงๆครับน้องแนน ครับ ไปครับ ใช่ครับหมายเลข59ครับดำรงบ่อพลอยครับสวนทุเรียนตระกูลตอครับ ร้อยพันหนึ่งล้านประเสริฐฟาร์มครับบายเจตาสตาร์มหาลาบออฟโรดออุ้มทรัพย์ครับลงกึ่งมามินตั้งวัฒนาวงการเล่นธงชัยดีเซลครับม้วนเดียวครับ ขึ้นไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับโอ้โหออกทุ่งกว้างมาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูตีวงทางสนามครับ โอ้โห กวาด กวาดเป็นกวาดลานวัดเลยครับท้ายสนามครับสวยครับมาดูครับบ่อนี้ จะหยุดดำรงบ่อพลอยได้หรือเปล่าครับ โดดลงไปครับ คุณ ไม่อยู่ครับยังไงก็เอาเขาไม่อยู่ครับ มันจริงๆครับ
ชลิตพงษ์สำริดนะครับ hardcore นะครับเบอร์60นะครับเด็กหัดทำ FT สันติอะไหล่ยนต์นะ สอสมุย22อนะครับกำลังออกสตาร์ทอยู่นะไปแล้วครับดูกัน ถอยครับ ถอยจังหวะนิดหนึ่งครับ จังหวะนิดหนึ่งครับ ลงมาแล้วตั้งลำลงมาแล้วครับลงมาแล้วดูครับการลงครับ ลงได้ดีครับลงได้ดีครับ ใส่แล้วครับไปเต็มๆครับ อาภาพสัญญาณหลุดครับ ไปแล้วครับดูครับการเข้าดูแต่ตีการตีโค้งในสนามป่าโคกนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ เด็กหัดทำอันนี้ครับดูดิฟเข้าโค้งมาแล้วครับ ดิฟได้สวยครับ โอ้โหดิฟสวยครับตีวงไม่กว้างโอ้โหมาเร็วมากครับ ดูบ่อสุดท้ายครับบ่อสุดท้ายลงบ่อสุดท้ายเป็นไงโอ้โหไม่มีเบรกไม่ว่าจะโจรเลยครับโอ้โหครับเข้าแล้วครับเข้า จุด finish แล้วครับเข้า